โอ้ย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนกับชีวิตยึดติดธรรมชาติ และวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนจ้า วันนี้ลูกเห็บตก รู้สึกว่าเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยผักกาดหอมเก็บภาพ โอ้ย <laughs> ผักกาดหอมเก็บภาพที่หน้าต่างครัวไทยนะคะ ได้บรรยากาศมากเลยค่ะ อู้ว้าว ค่ะช่วงนี้อากาศก็ปรวนแปรนะคะ คลิปก่อนก็ทั้งลมฟ้าลมฝน โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ค่ะ คลิปที่แล้วก็หิมะตกนะคะ คลิปนี้ลูกเห็บตกค่ะอู้ อุ้ย ดูค่ะดูค่ะมาอย่างหนักเลย เอายังไงกันแน่ เอายังไงกันแน่ <laughs> อู้ ฟินไหมคะ ฟินไหมคะ <laughs> ผักกาดหอมกำลังเอ่อ ทำแกงเขียวหวาน ไก่ ใส่ฟักทองค่ะ ให้คุณแลมโบ้ไปทำงาน ค่ะวันนี้คุณแลมโบ้จะไปทำงานตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงพรุ่งนี้เช้าเจ็ดโมงเช้านะคะทำงาน ควงเวลาแบบ ทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ ก่อนที่แกจะออกจากบ้าน ก็เตรียมอาหารโอ้โห เก็บภาพบรรยากาศก่อนค่ะ ตอนนี้ตอนนี้ริมขอบหน้าต่าง โดนลูกเห็บกระเด็นเข้ามาในครัวค่ะ เดี๋ยวต้องขอ ปิดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราไป เก็บด้านหน้าบ้านกันค่ะ นี่คือลูกเห็บนะคะ ลูกเห็บจริงๆค่ะนี่อย่างกระเม็ดสาคูเลยจ้ะ <laughs> โอ้ย เออ ดูสิ นี่ เหมือนเม็ดสาคูเลยจ้ะ สีขาวๆ ฟินไปอีกแบบนะจ๊ะ <laughs> เออ เกาะบนรถเต็มเลยค่ะ ตอนแรกก็ทั้งหมดเลยนะคะ หน้ารถ ที่นี่ผักกาดหอมเอ่อห่วงเรื่องทำกับข้าวด้านในค่ะ ออกมามันก็เลยเริ่มละลายแล้วจ้ะ แต่เขาก็ยังเป็นเม็ดให้เราเห็นเนาะ โอ้ นี่ตรงพื้นหญ้านะคะ พื้นหญ้า และตรงรางน้ำค่ะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะให้ดูตรงรางน้ำ โอ้โห นี่ค่ะ ลูกเห็บ ลูกเห็บที่มันตกมาตามรางน้ำค่ะ นี่ ว้าว <laughs> สาคูไหมคะ สาคูจ้า โอ้ย คิดเหลมาไงลูกหืมโอ้คิดเหลแม่แม่มณีแม่แม่ถามหาอยู่นะลูก อืมอ่าอ่าอย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมาครับคิดเหลจะมาหาแล้ว หนาวนะลูก มือแม่เย็นนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปกอดกันในบ้าน ไปกอดกันในบ้านเนาะ ไปะปะ <laughs> คิดเหลจะมาหาอีกแล้ว อ่าวิ่งออกมาจากป่าข้างบ้านได้ยินเสียง <laughs> เขาชอบค่ะ ชอบอากาศแบบนี้ค่ะ อู้เดี๋ยวมาดูไทยกระปุกลูกกัน นี่จ้า ท้ายกระปุกลูกกัน <laughs> โอ้ย นี่ค่ะ ลูกเห็บ ภาษาสวีเดนเขาเรียกห่อเก๋น ห่อเก๋นนะคะ หิมะเขาเรียกว่า snö ค่ะ วันนี้เรามีห่อเก๋น เป็นไงลูกอืมค่ะ ได้อารมณ์ได้บรรยากาศไปอีกแบบนึงค่ะ <laughs> ลูกเห็บมาแบบเร็วมากเลย ลูกเห็บ ตามรางน้ำค่ะย่ามาแล้ว เออใช่ย่ามาแล้วลูก โอ้โห หนูชอบจังเลยความหนาวนี่ เขามีที่พักอยู่ตามรถบ้านนะคะ เดี๋ยวรถเก่าของคุณแลมโบ้ค่ะ แล้วก็รถแท็กเตอร์เขามีที่อุ่นเยอะจ้ะ ไปในสวนกันวิ่งตามมาเลย มาลูกมา ไปเก็บภาพลูกเห็บตกให้คุณคุณดูสิ แม่แม่หนูรอดูอยู่นะคะ ไปไปเข้าสวนเข้าสวน จ้า หญ้ามอสบนก้อนหิน <laughs> มีลูกเห็บตก ใส่ ฟินเลย สวยงามจังเลยลูก ดูสิแม่แม่หนูรอดูอยู่นะคะ ทักทายแม่แม่สิทักทายแม่นกแม่มณี แล้วก็พี่พี่พี่ป้านาอานะคะ อ่า ที่ติดตามชีวิตของพวกหนู อุ๊ยอุ๊ย <laughs> มือแม่เย็นลูกมือแม่เย็นเดี๋ยวค่อยกอดกันนะคะ ไม่ได้เอาขากล้องมาลูกยังกอดไม่ได้ อืม โอ๊ย <laughs> หลอกตัวเองหลอกตัวเอง นู่น เขี่ยใบไม้แล้วก็ทำเป็นวิ่ง ค่ะที่เขาตกมาจากชายคานะคะ ตอนนี้เริ่มมีแสงแดดมาแล้วค่ะฟินอีกแล้วจ้ะ เมื่อวานหิมะกับแสงแดด <laughs> วันนี้ ลูกเห็บกับแสงแดดจ้า ดูสิชัยยะแอบซ่อนตัวอยู่ที่ ซุ้ม บ่อน้ำบาดาล <laughs> ตามนางไม่ทัน ก็มาเก็บภาพช้าไปนิดนึงค่ะก็เห็นไม่มากนะคะตอนแรกมองลอดหน้าต่างมาขาวโพลนเลยออกมาไม่ทันค่ะพอดีต้มขนมจีนเอาไว้ อืม นี่เด้อ ลูกเห็บลูกเห็บ มาดูบนสระว่ายน้ำจ้ะ โอ้โห เบาะที่นั่งโซฟา <laughs> ลมพัดมา ด้วย หิมะลงมาด้วย ตอนนี้ลูกเห็บลงด้วยค่ะโอ้ ชีวิต ยินดีต้อนรับ <laughs> มานั่งชมบรรยากาศบรรยากาศเย็นๆจ้าโซฟาแล้วก็โต๊ะริมสระน้ำครับ ตอนนี้กลายเป็น น้ำแล้วค่ะละลาย เป็นน้ำแล้วค่ะ รับรองความเย็นสบายเลยค่ะโซฟาตัวนี้ <laughs> ค่ะเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนแล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเตรียมอาหารให้คุณแลมโบ้ค่ะ หลังคา ชั้นใต้ดินค่ะ หลังคาชั้นใต้ดิน ที่เดินลงไปก่อไฟแล้วก็มีเครื่องซักผ้าอะไรอยู่ด้านล่างนะคะเก็บข้าวของสำคัญ เครื่องก่อสร้างอะไรของคุณแลมโบ้เยอะเลยค่ะ ผักกาดหอมเก็บตรงนี้แหละค่ะ เป็นครัวไทยเล็กๆที่คุณแลมโบ้ จัดแต่งให้จาก ห้องเก็บของเก่าๆเหมือนกันจ้ะ โอ้ แสงแดดจ้ะแสงแดด บรรยากาศบรรยากาศนี่เห็นเงาตัวเองเลยเดี๋ยวผักกาดหอมจะ หันมาทางแสงตะวันนะ เป็นแสงที่ ผ่านก้อนเมฆมาได้แวบเดียวค่ะอ่ะมาไหมมาไหม เนี่ยพระอาทิตย์ดวงโตอีกแล้วจ้าแต่ไม่สามารถ สร้างความอบอุ่นให้เราได้เลย เดินไปออกประตูนู้นนะคะหนูหนูคุณชัยยาเขา ล้านลาอยู่ ชัยยา แอบส่องชัยยาหน่อยนะคะ ขังตัวเองเหรอลูกหนูไม่ได้อยู่ในตะข่ายนะ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย ก้ม ฮะ อ้อนเหรอลูกอ้อนอ่ะปะเข้าบ้านปะ เช็ดตัวปะ คอม คอมโด คอมคอมคอม อืมเออมาลูกมามามา มาค่ะมาค่ะอืมอุ้มสักหน่อยนะอู้ ไอ้หนูหนักจังเลย หนักจังเลยค่ะ ไปไหนไปไหนเข้าบ้านเนาะ โอ้ยอยากซบค่ะอยากซบ ไปลูกเดี๋ยวเอาสกูตเตอร์ไปเดินหน่อย พาพี่สกูตเตอร์ไปเดินสักหน่อยเดี๋ยวเข้าบ้าน ไปเอาพี่สกูตเตอร์เดินเล่นแป๊บหนึ่งจ้า อู้ อู้จ้า คอม อู้ โอ้ย คอมโด คอมมาโด แค่ ไม่ออกอะลูกอ่ะไม่ออกไปละ อ่ะ ห่วย ห่วย เอ้ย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 รอด้วยรอด้วย เออ ไป เข้า เข้ามา เอ้ยอย่าลีลามาก ลีลาเยอะ แจ้ขอได้ลุง กิเหลรอรอจนพี่สกูตเตอร์มา มาเมื่อกี้ขึ้นมาเขาหอมกันด้วยนะ อ่ะจุ๊บจุ๊บกันลูกจุ๊บจุ๊บกัน จุ๊บจุ๊บอืมจุ๊บจุ๊บกันลูกจุ๊บจุ๊บโอ้น่ารักจังเลยเห็นไหมคะ อ่ะจุ๊บใหม่จุ๊บใหม่เห็นไหมคะ แม่แม่เห็นความน่ารักของสกูตเตอร์กับคิเหลไหม ฮะ ขนเขาละเอียดมากค่ะไม่ ไม่ใช่ขนหยาบนะคะ ปิวออกมาเหมือนปุยนุ่นนะคะ ปิวออกมาเหมือนปุยนุ่น อืม ไปเข้าบ้านกัน อ่าบรออุ้ย คิดแหละคำ ไปลูกไปเข้าบ้านไป โอ้ยอ้อนอีกแล้ว เข้าบ้านเข้าบ้านอุ้ย เออเก่งเก่งเก่ง จ้าตอนนี้ลูกเห็บละลายหมดแล้วจ้าล้างรถให้พ่อโบเอี่ยมเลยค่ะ ค่ะบรรยากาศก็ยังอึมครึมอยู่นะคะพ่อโบเตรียมจะ ไปทำงานแล้วค่ะ มามามาดูค่ะมาดูค่ะแมวมองแมวมองของแท้เลยค่ะแม่แม่ดู คุณชัยยาเขารอแม่เข้าบ้าน น่ารักไหม นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตยึดติดธรรมชาติ แล้วก็อยู่กับ สัตว์เลี้ยงที่น่ารัก <laughs> มีความสุขมากค่ะ เขารอเขารอค่ะ แฮปปี้ค่ะแสงแดดมาแล้วนี่นะคะมาหยิบหนังสือพิมพ์ให้คุณโบจ้ะ โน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 ชัยยาไปอีกแล้วไปอีกแล้วลูกเขาไม่ชอบอยู่ในบ้านนะคะเนี่ยออกมารับแสงแดดละ จ้ะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะขอบคุณที่ติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจกับครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ ค่ะก็มีวิถีชีวิตที่มีความสุขอยู่กับธรรมชาติแล้วก็สัตว์เลี้ยงที่น่ารักค่ะ แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะดูแลคนรัก ค่ะเดี๋ยวเอาหนังสือพิมพ์ไปให้คุณแลมโบ้ก่อนจ้าช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเล็กๆของเราด้วยนะจ๊ะ ค่ะเอาไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า ดูนางชัยยาของแม่ๆค่ะ
Ja. Au revoir, älskling. Älskar dig massor.
Älskar dig massor också. แกบอกว่า <laughs> โอ้ lycka till bye bye.